พับกล่องของขวัญกันจ้า ใส่ริบบิ้นสามขนาด ขนาดแรกใส่สามสิบสอง ขนาดที่สองนี่จ้า ใส่ยี่สิบเอ็ดพับครึ่ง และขนาดที่สามใส่สิบห้าเซนจ้า หลังจากนั้นเส้นแรกนี่ค่ะ สามสิบสองเซนนี่ให้เฮาพับครึ่งค่ะ พับครึ่งลงมาเลย พับให้เป็นห้อยเลยจ้า หลังจากนั้นเฮามาขึ้นฐานสี่โดยการใส่เส้นที่หนึ่งนี่จ้าเป็นสีขาว เส้นที่สองเป็นสีสีเส้นสั้นนี่จ้า ยี่สิบเอ็ดเซนที่เฮาพับครึ่งไว้แล้ว เส้นที่สามสีขาว เส้นที่สี่ เส้นยี่สิบเอ็ดเซนจ้า ก็สิได้ลักษณะแบบนี้เด้อจ้า ของตุกนี่เป็นสำหรับคนถนัดซ้ายเด้อจ้าเพื่อนๆ เส้นยาวของตุกจะอยู่ฝั่งซ้ายมือตลอด จากนั้นให้เฮาเอาเส้นยี่สิบเอ็ดเซนนี่จ้าที่เป็นสีสีนี่มาคาบใส่ตรงกลาง แล้วก็ดึงเส้นสีขาวขึ้นไป คาบใส่ตรงกลางระหว่างเส้นเลยเด้อจ้า โดยให้หันริบบิ้นไปคนละฝั่ง เส้นต่อมาเฮ็ดคือกันจ้า แต่ว่าหันไปคนละฝั่งเด้อจ้าเพื่อนๆ ให้คาบเส้นสีขาวค่ะ นี่จ้า เส้นต่อไปค่ะ ให้ค่อยๆดึงขึ้นไปเรื่อยๆค่ะ นี่ค่ะ เอามาคาบเส้นสีขาวไว้ แล้วก็ปล่อยขึ้นไปจ้า ขั้นตอนนี้แล้วแต่คนถนัดเด้อจ้า บางคนก็สิบ่ได้ถนัดแบบตุกเด้อค่ะ เฮ็ดไปครบทั้งแปดเส้นโดยการสลับกันแบบนี้ไปเรื่อยๆจ้า สลับฝั่งแบบนี้ไปเรื่อยๆ ถ้าหม้องนี้สั้นแล้วก็ดึง ดึงขึ้นไปเรื่อยๆค่ะ สำหรับคนถนัดซ้ายเส้นนี้ของตุกมันจะอยู่ฝั่งซ้ายตลอดเด้อจ้า ตุกจะบ่หมุนไปทางอื่นเพราะว่าเดี๋ยวตุกจะงงจ้า ตอนที่เริ่มเฮ็ดใหม่ๆก็จะงงๆแหน่จักหน่อย ตุกสิบ่ก็เลยแบบจะบ่หมุน หมุนเส้นฝั่งยาวไปทางอื่นจ้า สิเอาขึ้นไว้ข้างบนตลอด สำหรับการสอดแบบนี้ผู้ใดถนัดหันไปทางใดก็ได้เด้อจ้า แล้วแต่คนถนัด แต่ว่าเทคนิคของตุกก็คือตุกจะบ่หมุนไปฝั่งซ้ายหรือขวาจ้า ตุกจะเอาไว้ข้างบนกับข้างล่างแบบนี้ตลอด หลังจากนั้นให้เพื่อนๆวางลงเด้อค่ะ วางลงแล้วดึงให้กระชับจ้า หาเทปใสมาแปะ เฮาแปะเพื่อให้มันแน่นค่ะเพื่อนๆ ถ้าสมมุติว่าบ่แปะริบบิ้น อันนี้จะเฮ็ดยากพอสมควรอยู่จ้า มันจะจัดทรงบ่ได้ เอาเป็นว่าเฮาหาสกอตเทปมาแปะ ผู้ใดถนัดแปะแบบใดก็ได้จ้า แต่ว่าของตุกน่ะ ตุกบ่ได้มีแบบ แท่นตัดเด้อจ้า ตุกก็เลย ลากยาวทีเดียวเลย หลังจากแปะสกอตเทปเสร็จให้เรามาจัดทรงจ้า บีบให้แน่นให้กระชับ นี่ค่ะ หลังจากนั้นให้พับครึ่งขึ้นไปค่ะ พับครึ่งขึ้นไป บีบให้แน่นอีกเด้อจ้า นี่ให้กระชับเลย เส้นสีขาวที่อยู่ฝั่งซ้ายมือให้กดลงมาค่ะ กดลงให้เป็นรอยพับเลยจ้า แล้วก็สอดตามลาย สอดทั้งสองเส้นพร้อมกันหรือว่าสอดทีละเส้นก็ได้จ้า สอดมาตามลายให้ทะลุอีกฝั่งหนึ่งเลยค่ะ นี่จ้า สอดได้เลย ผู้ใดถนัดสอดพร้อมกันก็ได้เด้อจ้า สอดโดยที่บ่ต้องตัดเลยก็ได้ค่ะเพื่อนๆ พลิกกลับด้าน แล้วก็อีกเส้นหนึ่งก็พับลงมาคือกันจ้า สอดตามลายคือเก่าค่ะ หรือว่าผู้ใดต้องการความเป็นระเบียบ ไอ้สามารถตัดได้เด้อจ้า แต่ว่าตัวว่ามันขั้นตอนนี้มันบ่ได้จำเป็นที่จะต้องตัดจ้า คือเราสอดไปจั่งใดเราก็ตัดปลายมันอยู่ดีค่ะเพื่อนๆ บีบให้กระชับเลยจ้า หลังจากนั้นเราตัดปลายมันออกทั้งสองข้างเลยจ้านี่ นี่จ้า ก็สิได้ลักษณะแบบนี้เนาะค่ะ หลังจากนั้นให้เราจำมุมที่เราบีบไว้เด้อจ้า แล้วก็บีบอีกสองฝั่งตรงข้ามให้มันเป็นเหลี่ยมแบบนี้ค่ะ นี่จ้า บีบริบบิ้นไปให้ครบทั้งสี่มุมเลยจ้า นี่ค่ะ ก็สิได้ลักษณะแบบนี้ จากนั้นเส้นที่อยู่ข้างบนเนี่ยค่ะ ให้เรากดลงนิดหน่อยค่ะ ให้เป็นรอยริบบิ้นพับจ้า นี่ค่ะ ให้เป็นรอยหักเลย มันจะได้เป็นเหลี่ยมเป็นทรงค่ะเพื่อนๆ เพื่อนๆกดไปเรื่อยๆ จนครบสี่มุมเนาะค่ะ หลังจากนั้นให้เรามาสานจ้า แล้วก็เส้นสุดท้ายให้สอด การสานเราก็จะสานมุมใดก่อนก็ได้จ้า เส้นสุดท้ายก็สอดลักษณะแบบนี้แหละค่ะ ดึงให้กระชับ จากนั้นเราก็กดค่ะ พับริบบิ้นลงมาแบบนี้จ้า นี่ค่ะ กดทั้งสี่เส้นเลยจ้า เพื่อที่จะให้มันเป็น เป็นเหลี่ยมสวยเนาะค่ะ แล้วก็สอดตามลายริบบิ้นเลยค่ะ นี่จ้า ถ้าเราบ่กดมันจะบ่เป็นเหลี่ยมปานใดเพื่อนๆ ถ้าเพื่อนๆกดมันจะเป็นเหลี่ยมงามจ้า แล้วแต่ผู้ถนัดก็ได้จ้า บ่กดก็ได้ แต่ว่าสำหรับตุ๊กตุ๊กมักแบบเป็นเหลี่ยมสวยดี ก็สิได้ลักษณะแบบนี้ล่ะจ้าเพื่อนๆ เราก็จัดระเบียบอีกนิดหน่อย อ่า ได้ตามที่เราต้องการแล้ว ขั้นตอนหลังจากนี้นี่ ให้กดคือกันกับแบบเมื่อกี้เลยค่ะ ถ้าเราบ่กดมันจะบ่เป็นเหลี่ยมสวยจ้า เดี๋ยวริบบิ้นมันสิเด้งออก กดลงไปนิดหน่อยให้มันเป็นรอยพับเนี่ยค่ะเพื่อนๆ ขั้นตอนนี้เพื่อนๆเอาเหรียญมาใส่นำเลยก็ได้เด้อจ้า นี่จ้า แต่ว่ารอบนี้ตุ๊กเฮ็ดตัวเปล่าซะก่อน เหรียญโปรยทานอันนี้บ่สามารถใส่เงินทีหลังได้เด้อจ้า บ่สามารถใส่เหรียญทีหลังได้ คือมันจะปิดตายเลยค่ะเพื่อนๆ นี่ค่ะ แล้วก็เฮ็ดคือกันกับขั้นตอนแรกจ้า กดลงมาสี่เส้นแล้วเราก็สาน สานเส้นสุดท้ายเราก็สอดจ้า หลังจากนั้นกดอีกรอบนึงค่ะ นี่จ้า เพื่อเราจะสอดตามลาย สอดเก็บแบบเมื่อกี้เลยค่ะ แล้วแต่เทคนิคของแต่ละคนเนาะจ้า บางคนเพิ่นก็บ่กด แล้วแต่เรามัก ถ้าผู้ใดมักเป็นเหลี่ยมให้มันชัดๆก็กดแบบตุ๊กได้เลยจ้า ถ้าผู้ใดบ่มักเหลี่ยมหลายก็สามารถสอดลงตามลายริบบิ้นได้เลยค่ะ นี่ค่ะ สานลงมาตามลายเลยจ้า คนถนัดขวาเบิ่งก็อาจสิงงๆแหน่จักหน่อยเนาะจ้า คลิปนี้สำหรับคนถนัดซ้ายเด้อเพื่อนๆเด้อ ถนัดขวาก็เบิ่งไปนำกันซะก่อนก็ได้จ้า เบิ่งชมเพลินๆไปนำกันเนาะ หลังจากได้แบบนี้แล้วให้เพื่อนๆดึงให้ทุกมุมมันกระชับเด้อค่ะ นี่จ้า หากรรไกรมาตัดค่ะ ใช้กรรไกรตรงค่ะ ตัดให้ชิดเลยค่ะ บนล่าง จากนั้นเอาเส้นสิบห้าเซนที่เราเตรียมไว้นี่ค่ะ มาสอดข้างบน เส้นสิบห้าเซนจะใช้ฝั่งหนึ่งตัดตรงฝั่งหนึ่งตัดเฉียงเด้อค่ะ สอดข้างบนตรงที่เป็นลายสีล้วนจ้า สอดลงไปเลยค่ะ สอดลักษณะแบบนี้จ้า ให้ครบทั้งสี่เส้น หลังจากนั้นข้างบนดอกเราสิมาขึ้นรูปแบบดอกการหมุนแบบดอกบุญตาเด้อค่ะ ม้วนริบบิ้นนี่ค่ะ โค้งริบบิ้นอ้อมตัวมันเอง รอบหนึ่งใส่มือประคองไว้นิดนึงค่ะ พับริบบิ้นให้เป็นกลวยแหลม นี่จ้า ลักษณะแบบนี้เลยค่ะเพื่อนๆ สอดใต้ฐาน การหมุนสิเป็นคือดอกบุญตาเลยจ้า นี่ค่ะ โค้งริบบิ้นอ้อมตัวมันเอง พลิกริบบิ้นให้เป็นกลวยแหลม สอดใต้ฐาน เฮ็ดให้ครบทั้งสี่เส้น แต่ว่าริบบิ้นก็สิมีอาจจะมีดีดมีหยังแหน่เด้อจ้าเพื่อนๆ ถ้าริบบิ้นมันแข็งมันสิเฮ็ดยากแหน่จักหน่อย เพื่อนๆก็ค่อยประคับประคองมันไปจ้า การหมุนขั้นตอนนี้ก็คือหมุนดอกบุญตานี่ละจ้า นี่ค่ะ หมุนไปเลย หมุนให้เป็นกลวยแหลมแบบนี้ค่ะ สอดใต้ฐาน ก็สิได้ลักษณะแบบนี้จ้าเพื่อนๆ ก็จัดรูปแบบให้มันสวยงามค่ะ มันจะมีบางกีบที่มันบ่เท่อหมู่ เราก็จัดค่อยจัดระเบียบไป จากนั้นให้เรากดเด้อจ้า กดริบบิ้นให้เป็นรอยคือเก่าค่ะ เส้นยาวนี่จ้า เราสอดไปตามลายริบบิ้นมันเลยค่ะ กดคือเก่า ถ้าบ่กดมันสิบ่ค่อยเป็นเหลี่ยมปานใดจ้า ถ้าผู้ใดบ่มักกดก็สอดลงได้เลย คลิปนี้อาจสิมีความยาวแหน่จักหน่อยเด้อจ้า สิบกว่านาที เพราะมันขั้นตอนมันก็หลายขั้นตอนแหน่จักหน่อยค่ะ ก็สิได้แบบนี้ละจ้า จากนั้นเราก็จัดระเบียบอีกรอบนึงนะจ้า เพราะมันก็สิมีแบบหลุดแบบเด้งแหน่จ้า หากรรไกรมาตัดอีกรอบนึงค่ะ เส้นที่สอดใหม่นี่ค่ะ ตัดไปเลยจ้า ตัดให้จำเลย จากนั้นเอากาวมาหยอดค่ะเพื่อนๆ หยอดกลางดอกมันนี่ละจ้า ถ้าดอกเราบ่สวยเราก็ประคับประคองไว้ตอนหยอดนะจ้า เราก็ประคองมันไว้จักหน่อย เอากาวหยอดแล้วก็ใส่ลูกปัดจ้า มื้อนี้เรามาถ่ายทำนอกสถานที่ เราก็สิเอากาวขนาดพกพามาเด้อจ้า กาวหยอดเสร็จก็หาลูกปัดมาใส่ รอบนี้จะเป็นลูกปัดสีทองขนาดหกมิล ถ้าสมมติว่ากาวมันแห้งเร็ว เราเพื่อนๆสามารถใช้มือประคองไว้ให้มันจุ่มกันไว้แบบนี้ได้จ้านี่ ใส่ลูกปัดลงไป นี่ค่ะ เราก็ประคองดอกไว้แบบนี้ ประคองไว้สักพักหนึ่งเดี๋ยวกาวมันก็เซ็ตโตค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวกาวเซ็ตโตแล้วก็ใส่ได้แล้วจ้า ตอนดอกมันอาจสิมีเด้งมีหยังแหน่เป็นเรื่องธรรมดาเด้อค่ะ นี่จ้าเรียบร้อยแล้วจ้ากล่องของขวัญน่ารักน่ารักของเรา